นะคะ ลูก3 ขวบเวลาพูดดีๆด้วยแล้วไม่ค่อยทำตามพ่อแม่พูดด้วยอารมณ์โมโหแล้วลูกทำ ทันทีเลยค่ะทำทันทีเพราะกลัวไงคะ จังหวะนี้คุณกำลังทำอะไรกับลูก คุณบอกว่าคุณใช้การพูดไม่ดีใส่เขาเขาเลยทำตามคุณแต่จังหวะนั้นอารมณ์ของเขากำลังโดนกระตุ้นด้วยอารมณ์ของคุณนะ อารมณ์ซ้อนทับอารมณ์นะ แล้วเขาก็จะก้าวร้าวเหมือนกับคุณนะอยากได้ไหมลูกที่ก้าวร้าวอ่ะ
ตอนนี้ก็ จะบอก
แล้วเดี๋ยววันนั้นพอลูกก้าวร้าวคุณก็จะบอกว่ามันก้าวร้าวจากใครวะ ที่โรงเรียนเหรอหรืออะไร
เราเป็นเด็กดี
ลูกอยู่กับใครนะ แฟนพูดไม่ดีใส่คุณหัวหน้าพูดไม่ดีใส่คุณคุณชอบไหมเจ้านายพูดไม่ดีกับคุณคุณทำไหมทำตามเขาไหมทำตามแต่ข้างในรู้สึกชอบไหมข้างในก็ไม่ชอบนะเว้ยการที่คุณพูดดีแล้วเขาไม่ทำเพราะเขาไม่กลัวไงเพราะจังหวะนั้นคุณไม่ได้ ให้เกียรติเขาเขาจึงไม่อยากให้เกียรติคุณไงดังนั้นคือคุณไม่เคย firm จริงคุณไหลคุณแบบบางทีคุณไหลพอจังหวะที่เขาไหลแล้วสุดท้ายคุณก็ ดุเลยแล้วกันใช้เวอร์ชันดุเลย ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณพูดดีๆกับเขาแล้วพูดดีด้วยข้อตกลงแล้วพูดดีด้วยความเข้าใจจังหวะนี้ถ้าเรา firm ว่าต้องปิดแล้วค่ะเสียใจด้วยนะ เวลาที่เขากำลังอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเรากำลังจะต่อต้านให้เขาทำให้เขาหยุดพฤติกรรมนั้นแน่นอนว่าเขาจะไหลหูผ่านไปแล้วก็เขาก็จะฟังต่อดูต่ออะไรของเขาไปจังหวะนั้นถ้าคุณพูดดีถูกแล้วจงพูดดีต่อไปแต่ให้พูดดีแบบไหนพูดดีแบบ
เรามีวินัย
เข้าใจวินัยด้วยเข้าใจวินัยและข้อตกลงที่เราคุยกันจังหวะนี้ถ้าเข็มยาวชี้เลขนั้นแล้วจริงๆก่อนหน้านั้นเราเตือนเขาสักพักหนึ่งแล้วใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะเดี๋ยวเข็มยาวชี้เลข12เอา iPad มาคืนหม่าม้านะ เอา iPad มาคืนหม่าม้านะลูกเข็มยาวจะชี้เลข12แล้วนะอย่างเงี้ยจังหวะนี้ถ้าเกิดถึงเวลาแล้วเขาไม่ปิด หมดเวลาแล้วค่ะหม่าม้าขอเอา iPad คืนนะหม่าม้าขอเอาโทรศัพท์คืนนะหมดเวลาแล้วค่ะตอนนี้ถ้าเขาเปิดดูอยู่จังหวะนี้หม่าม้าขอปิดนะ1 2 3ขอปิดแล้วค่ะ ร้องไห้ทันทีจังหวะที่ปิดเก็บปุ๊บร้องไห้ไหม ขอเก็บนะคะพูดดีๆนะจังหวะนี้อารมณ์เป็นไง ปี๊ดไหมต้องปี๊ดดิเพราะอะไรคุณเก็บมือถือคุณเก็บหนังของเขาอะคุณเก็บเขาจะปี๊ดปุ๊บแต่คุณยังพูดดีๆอยู่นะคุณยังพูดดีๆอยู่นะแล้วคุณพูดว่าหมดเวลาแล้วจริงๆเข้าใจเลยว่าอยากดูต่อมันสนุกมากๆเลยหม่าม้าน่ารักมากเลย <laughs> หาแม่แบบนี้เลย <laughs> มันสนุกมากๆเลยหม่าม้าเห็นตอนที่หนูดูหม่าม้าเห็นหนูหัวเราะสนุกเลยมันสนุกแหละลูกตอนนี้หมดเวลาแล้วค่ะความสนุกยังเก็บไว้เป็นพรุ่งนี้ได้ค่ะตอนนี้เราต้องไปนอนแล้วนะเสียใจเลยโอ้ ไม่อยากนอนเลยไม่อยากนอนเลยเด็กจะแวกขึ้นมาเลยแบบคุณจะไม่นอน
พ่อแม่ก็มีเหมือนกัน
จังหวะนั้น คุณอย่าเพิ่งใช้อารมณ์ทับเขานะ
อืม
เพราะเขามาด้วยอารมณ์อยู่แล้วถ้าคุณไม่อยากให้เขาก้าวร้าวใช้อารมณ์เก่งดังนั้นสมองกล้ามเนื้อด้านอารมณ์คุณอย่าไปบัฟเขาด้วยอารมณ์
ต้องจัดการอารมณ์ตัวเองก่อน
จังหวะที่คุณเห็นเขากรี๊ดวีดวีดคุณต้องสงบก่อนไหม คุณต้องนิ่งให้ได้ก่อนว่าเข้าใจก่อนว่าสมองของเด็กมันเป็นแบบนี้ไม่ใช่บอกว่าใส่เหตุผลให้ลูกแล้วลูกจะต้องเข้าใจมึงลูกนะเว้ยไม่ใช่กวางเรนเดียร์ที่วิ่งได้เลยอ่ะลูกนะดังนั้นกว่าสมองด้านนี้เขาจะทำงานอ่ะคุณไม่เคยเด็กไงตอนเป็นพ่อแม่ไม่เคยเด็กกันเหรอ ตอนเราเป็นเด็กเราก็อยากสนุกเราก็อยากเล่นอ่ะจังหวะที่เล่นแล้วพ่อมาตีเรารู้สึกยังไงอยู่ดีมาโดนชักปลั๊กปึ๊กอ้าวไอ้ห่ากูเล่นกับเพื่อนอยู่ในนั้นเพื่อนก็เคว้งเท้งเต้งเลยแบบสมาชิกหายเราจะต้องรู้สึกยังไงดังนั้นจังหวะนี้ถ้าคุณพูดดีๆต่อไปโดยการที่ firm ในสิ่งที่เขาเป็นนั่นแหละ firm มันออกมาย้ายมาเป็นภาษาพูดซะเสียใจน้ำตาไหลเลยเป็นภาษาพูดนี่ไงความสนุกยังอยู่ได้พรุ่งนี้ยังดูต่อได้นะ YouTube อันนี้การ์ตูนบิงอันนี้ยังอยู่ได้พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันใหม่เดี๋ยวเราต้อง bye bye บิงก่อนนะปิดก่อนนะเราจะทำยังไงให้เรามาเจอบิงเร็วๆคะ
ให้เขาคิด
ให้เขาคิดแต่เด็กเล็กเขาไม่ตอบหรอกใครต้องเป็นคนตอบ10 โมงหรือเปล่าคะทุกคนอันนี้11 โมงหรือเปล่าคะใช่เลย11 โมงนั่นเองอันนี้อะไรนะเที่ยงหรือเปล่าคะเที่ยงตรงถูกต้องค่ะเที่ยงตรงกูตอบเองคนเดียวเลยเห็นไหมเนี่ยไม่มีใครตอบกับกูเลย
แต่ถ้าเด็กเรียน
แต่ทุกคนฟังแล้วทุกคนรู้ไหมว่าอ๋อโอเคนี้10อันนี้11เด็กก็จะจำว่า11คืนนี้จังหวะนั้นคุณชวนเขาคิดว่าทำยังไงได้บ้างนะลูกที่เราจะได้ดูบิงเร็วๆนอนเร็วไหมจังหวะที่เขาระเบิดอารมณ์อยู่สมองอารมณ์กำลังทำงานอยู่ฝั่งเนี้ยแล้วคุณจะใส่เหตุและผลตอนที่เขาระเบิดอารมณ์นะมันก็ไม่ต่างจากเวลาที่เรากำลังเสียใจแฟนทิ้งกำลังร้องไห้อยู่คบมา8
แต่ต้องคามดาวก่อนนะ
ปีแล้วเราต้องเลิกกันเสียใจร้องไห้หนักเลยแล้วอยู่ดีมีคนให้มาคิดวิเคราะห์ตอนนั้นน่ะ มึงอย่าเพิ่งร้อง2คูณ square root 5ยกกำลัง10ได้เท่าไหร่วะ มึงกูร้องไห้อยู่มึงไม่เห็นเหรอดังนั้นถ้าคุณ calm down เขาได้แล้วเริ่มดีขึ้นแล้วจังหวะนี้โอเคขึ้นแล้วเนาะโอเคขึ้นแล้วเนาะยิ้มได้ happy แล้วสโน happy เลยเนาะจังหวะไหนที่สโนสนุกแล้วก็พูดประโยคนั้นดังนั้นเขาจะดึงความทรงจำเก่งมากเลยเด็กคนไหนที่สมองทองคำใครนักเรียนคนไหนที่เรียนกับนิกกี้ลูกแม่งโคตรฉลาดจะบอกให้ยิ่งฝึกตั้งแต่0 ขวบนะจะบอกให้สโนโคตรฉลาดเลยความทรงจำโคตรดีเลยมันจำศัพท์เยอะมากเลย2 ขวบครึ่งพูดศัพท์อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดภาษาอังกฤษด้วยนะ
พ่อ
พ่อมันยังไม่รู้เลยเพราะอะไรทำไมถึงความจำดีเพราะเวลาที่เขาอารมณ์เขาไม่ได้ถูกบัฟด้วยอารมณ์อยู่บ่อยๆอ่ะสมองของเขาจะจดจำได้ดีขึ้น คิดวิเคราะห์ดีขึ้นเพราะคุณไม่ได้ใช้สมองด้านนี้อยู่บ่อยเขาจะย้ายมาฝั่งนี้อยู่เรื่อยย้ายมาฝั่งนี้อยู่เรื่อยเขาเริ่ม calm down ลงแล้ว happy ยังคะขอบคุณนะคะที่สโนเข้าใจขอบคุณนะคะที่สโนยิ้มได้ ขอบคุณนะคะที่สโนทำใจได้ขอบคุณนะคะที่รอได้รอหน่อยนะพรุ่งนี้เราค่อยมาดูนะคะบิงสนุกมากๆเลยพรุ่งนี้มาดูนะพูดดีๆแบบนี้ไง ยิ่งเราพูดไม่ดีอ่ะเขาก็จะมีเวอร์ชั่นโตไปเป็นเวอร์ชั่นที่คนเป็นคนพูดไม่ดีเหมือนกับเราไหม เหมือนกับเราเป๊ะเลยแล้วเวลาเขาไปมีแฟนแฟนก็จะลำใยว่าแบบ ทำไมแม่งพูดจาแบบนี้วะเราต้องฝึกให้เขาเห็นเราบ่อยๆเห็นเราบ่อยๆดังนั้นเวลาที่เขาไปมีลูกเขาจะรู้และจำได้ว่าความทรงจำเวลาเราวัยเด็กๆเราไม่เคยมีเหรอแล้วแม่กูพูดโคตรดีเลยมึงจนถึงทุกวันนี้กูยังอินอยู่ในหัวใจอยู่เลยแม่กูพูดดีมากเลยมึงว่าแบบรอรอแม่หน่อยนะรอรอนะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตอนบ่าย 2นะคะอดใจรอหน่อยนะแม่ก็รักหนูแม่ไปทำงานแม่ก็อดใจรอเจอหนูเหมือนกันมึงแม่กูพูดดีมากแต่กลับกันสมมติแม่กูฟาดกูหน้าโรงเรียนอะต่อหน้าฝูงชนต่อหน้าเพื่อนคนอื่นอะมึง
จำติดเลย
กูจำความทรงจำวันที่เล่านะ moment ที่เล่าจะรู้สึกยังไง แล้วประเด็นคือลูกอยู่กับเรากี่ปีคุณทำแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันสมองเขาจะดีไหม จังหวะที่สโน happy แล้วสมมุตินะเมื่อกี้ที่ร้องไห้อยากดูบิงสโน happy แล้ว happy ยิ้มได้ จังหวะนี้เขาจะดึง moment ที่ happy มาตอนนี้ไหมอ๋อ happy กับอันนั้นกับอันนี้อ๋อเหมือนกันอย่างเงี้ยหมอให้ทีมงานตัดส่วนสำคัญของคลิปนี้ด้วยได้ไหมครับ
ไม่ทั้งหมดนะ
<laughs> ไม่ทั้งหมดนะ
ไม่ทั้งหมด
อย่างที่บอกอะไรแพงๆคนที่ดูหน้าไลฟ์เท่านั้นถึงจะได้
ไม่บางทีคนเข้าใจผิดด้วยไง
นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้ามาดูตรงเนี้ยเวลานิกกี้อธิบายมันจะลึกกว่าหน้าไลฟ์หน้าเพจอยู่แล้วใครที่อยากได้ตลอดชีพก็อย่าพลาดโอกาสนี้นะคะเพราะว่ารับจำนวนจำกัดจริงๆมันดูแลเยอะไม่ไหว
ถามตอบใช่
นะ โอเคไหมนิกกี้กำลังทำอะไรกำลังเปลี่ยนประเทศและเปลี่ยนสังคมให้มันดีขึ้นสังคมจะดีต่อเมื่อเด็กมันดีเพราะเด็กมันจะโตเป็นผู้ใหญ่ดังนั้นวันนี้เด็กที่กำลังจะเริ่มไปเป็นผู้ใหญ่สำคัญมาก คุณทำอะไรกับเขาอยู่ คุณกำลังทำลายสมองอยู่หรือเปล่า แล้วลึกลงไปกว่านั้นในคำพูดของคุณในเชิงลึกที่คุณยังไม่รู้อีกเยอะ คุณกำลังทำอะไรอยู่คุณรู้ตัวไหมว่าคุณกำลังพลาดไม่อยากให้พลาดโดยที่ไม่รู้ตัวว่าพลาดอ่ะนิกกี้กำลังทำอะไรกำลังเปลี่ยนประเทศและเปลี่ยนสังคมให้มันดีขึ้นสังคมจะดีต่อเมื่อเด็กมันดีเพราะเด็กมันจะโตเป็นผู้ใหญ่ดังนั้นวันนี้เด็กที่กำลังจะเริ่มไปเป็นผู้ใหญ่สำคัญมาก คุณทำอะไรกับเขาอยู่ คุณกำลังทำลายสมองอยู่หรือเปล่า แล้วลึกลงไปกว่านั้นในคำพูดของคุณ ในเชิงลึกที่คุณยังไม่รู้อีกเยอะ คุณกำลังทำอะไรอยู่คุณรู้ตัวไหมว่าคุณกำลังพลาด ไม่อยากให้พลาดโดยที่ไม่รู้ตัวว่าพลาดอ่ะ สังคมจะดีต่อเมื่อเด็กมันดี เพราะเด็กมันจะโตเป็นผู้ใหญ่ ดังนั้นวันนี้เด็กที่กำลังจะเริ่มไปเป็นผู้ใหญ่สำคัญมาก คุณทำอะไรกับเขาอยู่ คุณกำลังทำลายสมองอยู่หรือเปล่า แล้วลึกลงไปกว่านั้นในคำพูดของคุณ ในเชิงลึกที่คุณยังไม่รู้อีกเยอะ คุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณรู้ตัวไหมว่าคุณกำลังพลาด ไม่อยากให้พลาดโดยที่ไม่รู้ตัวว่าพลาดอ่ะ